แนะนำวิธีใช้งานแอป ฟาร์มบุ๊ค แอปสมุดทะเบียนเกษตรกรครับ ทั้งการแจ้งปลูก แล้วก็ปรับปรุงข้อมูลนะครับผม วิธีการใช้งานไม่ยากเลยครับ ไปที่มือถือของเราก่อนนะครับผม แล้วก็เตรียมสมุดเล่มเขียวไว้นะครับ เข้าไปที่ Play Store ท่านผู้ชมครับ Play Store ตรงนี้นะครับ นี่เพื่อทำการโหลดแอป ฟาร์มบุ๊ค ก่อนนะครับผม แล้วก็กดที่ค้นหานะครับผม เลือกค้นหาแอปและเกมนะครับตัวนี้ และพิมพ์คำว่า ฟาร์มบุ๊ค ท่านผู้ชม ฟอฟัน สาอารอเรือ ไม้หันอากาศ มอม้า นะครับ มอใบไม้สระอุนะครับ ไม้ตรีนะครับผม แล้วก็คอควาย ฟาร์มบุ๊ค แบบนี้ แล้วก็กดค้นหาเลยครับ พอกดค้นหาปุ๊บนะครับ ผมก็จะเจอเป็นตัวนี้ ฟาร์มบุ๊ค สมุดทะเบียนเกษตรกร กดติดตั้งเลยครับผม นี่ กดติดตั้งแล้วก็รอสักครู่นะครับ ในระหว่างที่โหลดติดตั้งก็เตรียมสมุดขึ้นมาท่านผู้ชมครับผม ในส่วนนี้นะครับ ในการใช้งานเขาจะใช้ในส่วนของเลขทะเบียนนะครับ ซึ่งถ้าเปิดขึ้นมาหน้าแรกนะครับ ใช้รหัสทะเบียนเกษตรกรตัวบนสุดในการเข้าใช้งานครับ เป็นรหัสตัวเลขนะครับ กรอกทั้งรหัสทะเบียนเกษตรกร กรอกทั้ง password เลยนะครับ เลขเดียวกันเลยครับผม กลับมาที่มือถือของเราครับ เมื่อแอป ฟาร์มบุ๊ค ติดตั้งแล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลยครับ กดเปิดแอปขึ้นมาท่านผู้ชมครับ จากนั้นก็รอสักครู่และนำเลขรหัสทะเบียนเกษตรกรเมื่อกี้นะครับ มากรอกทั้งตัวช่องตัวบน แล้วก็ช่องตัวล่าง กดตกลง ช่องบนกับช่องล่างใช้รหัสเดียวกันที่เราแนะนำเมื่อกี้นะครับ กรอกเข้าไปเลยครับผม เมื่อกรอกรหัสและรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดที่เข้าสู่ระบบเลยครับผม นี่ ก็กดขณะใช้แอปก็ได้ครับ อนุญาตเนาะ จากนั้นก็กดที่ยอมรับนะครับผม ตัวนี้ตัวแรกเลย โอเค มาแล้วครับ จะเข้าแอปได้แล้วนะครับผม ในส่วนนี้จะมีอยู่ สอง เมนูที่สำคัญนะครับ เมนูแรกจะเป็นปรับปรุงทะเบียน แล้วก็เมนูที่สองก็คือติดตามผลนะครับ ถ้าเป็นการปรับปรุงทะเบียนเนี่ยก็คือเป็นการแจ้งปลูกตั้งแต่เริ่มฤดูกาลนะครับ อาจจะเป็นการปลูกข้าวนะครับ ถ้าปลูกข้าวก็ต้องหลังปลูกข้าวแล้ว สิบห้า วัน ถ้าเป็นพืชผลทางการเกษตรก็แจ้งปลูกได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไม้ยืนต้นเนาะ ถ้าเป็นแจ้งปลูกจะเป็นเมนูนี้นะครับ ก็กดแจ้งปลูก มาที่แจ้งปลูกก่อนเนาะ ท่านผู้ชมครับ กดที่แจ้งปลูกแล้วนะครับ ปรากฏว่าเมนูไม่ไปเนี่ย แนะนำติดต่อเกษตรตำบลหรือว่าเกษตรอำเภออีกทีนะครับ แต่ผมลองเปลี่ยนมาใช้เครื่อง iPhone ปรากฏว่าไปนะครับ กดแจ้งปลูกตรงนี้ท่านผู้ชม การแจ้งปลูกปุ๊บเขาจะมีการให้เลือกแปลงก่อนนะครับ ถ้าท่านไม่มีแปลงเอกสารสิทธิ์ตรงนี้เลยเนี่ย ให้ท่านไปแจ้งครับ แปลงที่เกษตรตำบลเกษตรอำเภอก่อนนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือเป็นลำใหญ่นะครับ กดตัวนี้อีกทีนึงลูกศรชี้ขวานะครับ ก็จะเป็นการปรับปรุงนะครับ ทั้งในส่วนของตัวพืชผลอะไรนะครับ ผมพันธุ์อะไรวันที่ปลูกนะครับ ผลผลิตที่คาดว่าจะได้รับกี่กิโลกรัมหรือว่าเท่าไหร่นะครับ ประเภทแบบไหน เกษตรกรรมแบบไหนกดใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็กดบันทึกการแจ้งปลูก หลังจากที่เรากดบันทึกการแจ้งปลูกแล้วนะครับ เราก็กดย้อนออกมา อ่าแล้วก็มาที่ติดตามผลนะครับผม พอกดติดตามผลก็มาที่ผลการปรับปรุงตรงนี้ครับ ก็คือจะมี สอง ส่วนทั้งการแจ้งปลูกแล้วก็การติดตามผลนะครับ อันนี้ถ้าเรารอเจ้าหน้าที่ก็จะเป็นด้านบนตรงนี้นะครับ ถ้าปีที่ผ่านมาถ้าเคยเคยแจ้งปลูกไปแล้วเนี่ยก็จะขึ้นว่าผ่านแบบนี้ ถ้ายังไม่ขึ้นผ่านแสดงว่าการแจ้งปลูกครั้งนี้ยังไม่สำเร็จนะครับอย่างตัวเนี้ยก็คือเป็นการแจ้งปลูกช่วงต้นปี แล้วก็เก็บผลผลิตช่วงกลางปีปลายปีนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ลำไยเนาะ แต่ถ้าเป็นข้าวก็จะเป็น สาม เดือนประมาณนี้โดยประมาณอ้างอิงจากตัวการแจ้งปลูกครั้งที่ผ่านมาด้วยนะครับผม โอเค ถ้าขึ้นว่าผ่านก็แสดงว่าปีนี้การแจ้งปลูกครบถ้วนแล้วครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม ในส่วนนี้ก็จะมีเมนูอื่นๆเพิ่มเติมด้วย ก็สามารถเลือกดูกันได้นะครับสำหรับเมนูของตัวแอป ฟาร์มบุ๊ค สมุดทะเบียนเกษตรกรนะครับ แบ่งเป็นเมนูหลักก็คือเมนูแจ้งปลูกนะครับ แล้วก็เมนูติดตามผลนะครับ ถ้าแจ้งปลูกเสร็จแล้วก็ต้องมาติดตามผล การติดตามผลต้องขึ้นว่าผ่านนะครับสถานะผ่านถึงจะโอเคนะครับ เรียบร้อยท่านผู้ชมครับสำหรับการแจ้งปลูกแล้วก็ติดตามผลการขึ้นทะเบียนนะครับ การแจ้งปลูกในปีผลผลิตตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลไม่ครบไม่ครบถ้วนติดขัดตรงไหน ติดต่อเกษตรตำบลเกษตรอำเภอได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ